สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ท่าน้ำนนท์ไปวงสว่างสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินมาเลาะๆแถวท่าน้ำนนท์แล้วก็ทำคลิปจากท่าน้ำนนท์ไป วงสว่างนะครับ เรามาดูกันสำหรับถนนเส้นนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง ก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่โน่นเลยหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์แล้วก็ มาทางคุกบางขวางนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นทางวันเวย์วิ่งได้ทางเดียวก็ต้องเลาะมาทาง เรือนจำ หรือว่าคุกบางขวางนะครับ แล้วก็มาเลาะๆแถวตลาดนนท์อีกครั้งหนึ่ง ก็มาถึงตรงนี้ก็เขาเรียกสี่แยกศรีพรสวรรค์หรือว่าชาวบ้านแถวนี้เรียกแยกศรีพรก็คือ เป็นที่ติดปากนะครับ ก็คือไม่ใจเต็มอันนี้ก็ยังอยู่ในแนวของ ตลาดนนทบุรีอยู่ ซึ่งช่วงนี้ในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะหนาแน่น และก็ยังเปิด ทำกิจการหรือว่าธุรกิจกัน เต็มพื้นที่ทีเดียว ในส่วนของคอนโดหรือว่าตึกสูง ก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มก่อสร้าง แล้วก็มีหลาย หลายตึกหลายคอนโดที่ เขามา ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้นะครับ เช่นว่าพวกศุภาลัยพวกอะไรนี่เขาก็จะมามีหลายตึกแหละ ศุภาลัยหรือว่าลุมพินีเนี่ยก็มีหลายตึกหลายยูนิต แต่มันจะต้องเข้าซอยไปอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบนริมถนนตรงนี้ก็ยังจะเป็นแนวของ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ในเรื่องของการทำมาค้าขายกันในส่วนของที่อยู่อาศัยก็จะเข้าไปในซอย นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ก็ดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จาก จังหวัดนนทบุรี ก็จะเข้าไป ถนนกรุงเทพนนท์ ซึ่ง เรามาดูในเรื่องของ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ก็จะมีในบางตึกแถวก็รกร้างว่างเปล่าก็คือ มีการประกาศขายหรือว่าเช่า ก็มีเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเปิด ก็ในแนวเมื่อสักครู่จนถึงตรงนี้ ก็ถือว่ายังไม่หมดยุคนะครับ ยังมีการทำมาค้าขายกันค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงก็ทีเดียว แต่ในช่วงนี้เข้าสู่ถนนกรุงเทพนนท์เนี่ย ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะ สูญหายไปจะกลายเป็นคอนโดเนี่ย ทั้งสองฝากฝั่งนี้มาดูกันว่า ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ใน ช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ถึงมีเนี่ยฮะอยู่ฝั่งอันนี้ดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็จะปิดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ว่า จะมาหนาแน่นในเรื่องคอนโด เนี่ย ดูกันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีเปิดบ้างแต่ว่าจะปิดส่วนใหญ่ เนี่ยประกาศขายที่ก็ยังมี ไอ้ฝั่งตรงโน้นเนี่ยก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันคล้ายๆกันก็คือ คอนโดเยอะกว่าฝั่งนี้อีก แล้วยังจะมีการประกาศขายที่ สร้างคอนโดอีกหลายๆโครงการเลยทีเดียวที่ผ่านๆมานะครับที่เห็นๆเนี่ยฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะ สูญพันธุ์เลยนะครับตึกแถวตรงแถวๆนี้ก็จะกลายเป็น ในแนวคอนโดกันซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพอมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปิด ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะฮะตรงนี้นี่ฮะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะ ว่าอย่างง้นอย่างนี้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็ดูกันเอาเองแล้วก็คิดตัดสินกันเอาเองกันแล้วกันว่า ใน ช่วงนี้ระหว่างจากแยกเมืองนนท์เนี่ย มาแยกวงสว่างเนี่ยตรงนี้เนี่ย แนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้ามองตาม ที่ผ่านๆมานี่แอดมินมองว่าคอนโดน่าจะยึด พื้นที่ตึกแถวอาคารพาณิชย์ นะครับถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ ยังอยู่ในนนทบุรีกำลังจะเข้าสู่ เขตกรุงเทพ ก็มาดูแนวนี้กันก็ พอมีอยู่เปิดอยู่เหมือนกันแต่ว่า ค่อนข้างน้อยแหละน้อยลงน้อยลงประมาณนี้แต่ว่า ถ้าข้ามไปอีกฝั่งโน้นเนี่ย ถ้าข้ามไปฝั่ง กรุงเทพนี่จะเป็นยังไงก็มาดูกันเนี่ยก็ปิดบ้างเปิดบ้างแต่ส่วนใหญ่ปิดนะครับ เท่าที่สังเกตอันนี้ข้ามมาฝั่งกรุงเทพช่วงนี้ ยังไม่มีแนวตึกแถวนะก็เป็นบ้านคน คลองบางเขนเมื่อสักครู่ผ่านมาเรียบร้อยอันนี้เข้าสู่เขต กรุงเทพมหานครกันเป็นที่เรียบร้อยก็มาดูสังเกตถนนเส้นเดียวกันนะครับทั้งฝั่งนนท์และฝั่งกรุงเทพก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือโดย ปกติก็จะมีปิดบ้างเปิดบ้างแต่ปิดเยอะกว่าเปิดนะ อันนี้ แล้วก็ มีที่สำหรับเตรียมไว้สำหรับสร้างคอนโดเนี่ยก็มี เนี่ย อันนี้มีเปิดนะปิดกันก็ประกาศขายประกาศเช่าเซ้ง นี่ก็เหมือนกันนะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวแอดมินพูดมากไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เข้าข้างว่าหมดยุคอะไรเงี้ยจริงๆก็เฉยๆนะครับก็เอามาให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละเขตแต่ละถนนแต่ละแอเรียเนี่ย คือ บางทีก็คิดเอาเองแต่ให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจเลยคิดเองกันบ้างดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ เหมือนกันนะครับแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็มีทั้งเปิดทั้งปิดแหละ เนี่ย ก็ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่เห็นรถแมบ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  นี่ก็เตรียมที่จะขึ้นคอนโดหรือว่าโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยใหญ่โตเนี่ยตรงเนี้ย ผ่านมาเรียบร้อย ก็ จะเข้าสู่สี่แยกวงสว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวาไป วิ่งบนถนนวงสว่างเนี่ยมาแล้วฮะถนนวงสว่างตั้งแต่ แยกนี้เป็นต้นไปนี่ก็อยู่ในเขตหรือว่า พื้นที่ของถนนวงสว่างเป็นยังไงกันบ้างถนนวงสว่างมาดูกัน นี่ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างตรงนี้ก็มาดูนะครับ ตรง ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ ก็คือทำคลิปมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำก็วันนี้ถือโอกาสดีก็ขับรถมาตลอดตลอดเลาะเลาะดู ก็ไม่ต่างกันเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีทั้งเปิดและปิดส่วนใหญ่เนี่ยพูดกันตรงๆก็ปิดกันเยอะเหมือนกัน เนี่ยตามแนวนี้ก็ไม่เหลือ ก็มีบ้างที่เปิดกิจการเนี่ยแอดมินมองว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ เพราะว่าในแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์นี่ปัญหาคือที่จอดรถไม่มี คนถึงนิยมไป ที่สะดวกสะดวกในเรื่องที่จอดรถตามห้างบ้างตามศูนย์การค้าบ้าง แล้วสำหรับ ในเรื่องของตึกแถวอาคารพาณิชย์นี่ก็จะมีบางพื้นที่นะที่คนยังนิยมแล้วก็ยังให้ใช้บริการกันเต็มอยู่นะครับ ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ตั้งแต่ ท่าน้ำนนท์มาถึงวงสว่าง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วย ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ